ในมือที่อ้อถืออยู่นี้ ผลคล้ายมะนาวเนาะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่มะนาวนะคะ เขาเรียกว่ามะสังค่ะ มะสังจะมีขนาดผลประมาณไข่ไก่โตกว่าไข่ไก่หน่อยนึงนะคะ หรือจะประมาณผลของมะนาวยักษ์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับผลของส้ม สีตัวนี้คือส้ม เขียวๆนี้คือมะสัง เห็นไหมคะ ส้มเขียวหวานกับมะสังค่ะ แต่ถ้าเป็นมะขวิดนะคะ สกุลเดียวกันกับมะสังคือมะขวิด ผลของมะขวิดจะใหญ่กว่านี้ ผลของมะขวิดจะใหญ่กว่าส้ม ผลของมะขวิดจะประมาณมะตูม วันหลังอ้อทำคลิปมะขวิดให้เพื่อนๆดู ลองมาดูเนื้อในค่ะ นิดผ่าเลยจ้าไปพร้อมๆกันนะคะ จะให้ดูมันจะแข็งนิดนึง เพราะว่ามันใช้แทนมะนาวได้นะคะเพื่อนๆผ่าโป๊กๆเลยได้ไหมนิด ลุ้นดูไปด้วยกัน สับโป๊กๆเลยได้ไหมนิด
เนี่ยมันจะ
มันจะเฉือนโดนมือแกเอาน่ะนะ
ใช่ดิ
แกสับแล้วแกก็ผ่าดิ ยก แข็งมากเลยค่ะเพื่อน ซึ่งตัวนี้อ้อจะทำการขยายพันธุ์เพราะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เอาเสียงเคาะ เอาลงปูนเลย โห เหนียวจัด อันนั้นเอามาดูเนื้อในมัน เนื้อในมัน กลิ่นหอมนะคะเพื่อน หอมเป็นแบบฉบับ หอมหอมหอมใช้ได้เลย ผลของมะสัง ใครๆอยากจะได้เมล็ดพันธุ์มะสังไปปลูก หรือใครๆอยากจะได้ต้นกล้ามะสังนะคะ มะขวิดอ้อก็มีขายนะ สั่งเข้ามาได้เหมือนกัน 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับผลของมะสัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ